เออ อ่ะสวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล ผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้อง วันนี้ก็ที่พากันไปซื้อน้ำครับผมไปซื้อน้ำไปซื้อขี้ดินมาใส่ผักก่อนนะครับผมพี่น้องก่อนเดินทางทุกเทื่อครับผม <laughs> มันต้องมีการเซ็กลมมาเด้ ปานรถไอ้นั่นเขามาเด้ <laughs> นั่นแหละเอาผมพี่น้องไปทำกันอยู่สองสามที่คนนี่ดอกคุณ ทีมงานท่าญี่ปุ่นก็มี นะครับผมนี่ อันนี้ก็ผมนี่ก็ไอ้ต้อมอยู่บ้านเถิงนี่ครับผมพี่น้องตากผ้าก็หอกก็แล้วละ มื่อนี้ก็เฮ็ดงานวันเสาร์นะครับผมเพชรโอทีเนาะมื่อนี้เนาะ
หมานโอเลย
โอ้เขาได้โอเขาก็ได้โอสามสิบนึง เนาะ โอ้โหขัง เฮ้ยเดี๋ยวกูใครมาจัด ไปครับผมพี่น้องเบื้องบรรยากาศในการเดินทางนำกันครับผม นะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผมบรรยากาศไปซื้อสิ่งซื้อของพี่น้อง ปั่นจักรยานนำกลกันต้อยๆไปเด้อผมมื่อนี้ก็ไปนำกันสี่คนเนาะ <laughs> บอสฟ้ากำลังงามพี่น้องเบิ้งอากาศกำลังเย็นเลยเด้ช่วงยังมื้อแรงช่วงหกโมงแรงนี่นะครับผม ประมาณหกโมงครึ่งแล้วป่ะนะวัด หกโมงแล้วนี่พี่น้องแดดนะเบิ้งแดดยังเต็มฟ้าอยู่ เอาตามเสาเด้อ นะครับผมพี่น้องเบิ้งว่ะ พี่น้องมานั่ง เย็นๆเนาะคือที่มีแหงดีวะ เรื่องงานมาเมื่อยนะครับผมพี่น้อง ผมครับผมที่ละบรรยากาศอะ ที่ไปซื้อน้ำไปซื้อดอกผมก็เลยไม่ได้ซื้ออย่างหรอก นี่ครับผมพี่น้องทีมงานเขา บอสของผมครับ
จะนายจะตามได้อยู่แหละ มือได้ปะเนี่ย
มีจานน็อต นี่ อันนี้เซียนต้อม <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ้ง ป๊าดวะ มักแหง โอ้คุณครับผม ไปเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอยู่ห้างนะครับผมพี่น้อง ถ่ายไปจับกล้องไปถ้ามันถึกบังสวยนะครับผม ผมจะได้ไปกินขนมปังที่ใน ฮ่องกงมาเด้ <laughs> ไปนะครับ <laughs> เฮ้ครับผมพี่น้องฮอดแล้วครับผมอันนี้ อันนี้เพิ่นเขาจะพากันมาซื้อผักก่อนนะครับผมพี่น้องผมก็บ่ซื้ออย่างดอกจะซื้ออย่างน้องกินก็เต็มตู้อยู่ผักก็เต็มตู้อยู่นะครับผม พวกเรามื้ออื่นเราก็จะไปถ่ายคลิปซื้อผักนะครับผมซื้อผักซื้อน้องกินอีกหน่อยนะครับผมพี่น้อง ก็นั่งท่าเขาเจ้าอยู่รถจักรยานนะครับผมพี่น้องมานำกันสี่คน <laughs> อากาศดีดียามมื้อแลงนะพี่น้องยามมื้อเวียนฮ้อนฮ้อนครับผม ไปครับผมบัดนี้นะครับพี่น้อง พากันซื้อของแล้วแล้วครับผมผมก็ไม่ได้ซื้ออย่างดอก ผมตั้งใจที่มาซื้อน้ำกับซื้อขี้ดินไปใส่ผักใหม่นะครับผมนะ ผมครับผมทีมงานเราย่างหลังก็มี นี่ครับ โอ้ยยามมื้อแลงอากาศดีดีพี่น้อง ปั่นมาอีกไปอีกประมาณจากสามร้อยเมตร ปฏิฮอดร้านขายน้ำนะครับผม ไอ้แฟมิลี่นี่ผมก็มาส่งมาไอ้มาฝากเงินประจำอยู่นะแฟมิลี่ก็ได้มาถ่ายดูอยู่อยู่แฟมิลี่นี่พี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศดี บรรยากาศดีแฮงครับผมเฮ้ย คุณครับผมพี่น้องได้ฮอดแล้วร้านนั้น ข้ามไฟแดงไปก็ขี่ไปอีกน้อยนึงก็ฮอดแล้วครับผม แล้วเราก็ไปเบิ้งราคาน้ำนำกันพี่น้องว่ามันที่จากบาทนะครับผมขี้ดินนะมันที่จากบาทขี้ดินบ่น่า ขี้ดินน่าจะบ่บ่ซื้อเท่านั้นครับผมพี่น้องผมจะซื้อแต่น้ำก็คือเพราะว่ามัน มันจะใส่ไว้เดี๋ยวขี้ดินผมจะไปถ่ายคลิปแยกมืออื่นมือหือบุละนะครับผม ว่าที่ไปเบิ้งราคาผักมาปลูกพร้อมนะครับผมพี่น้องจะถ่ายผลไปถ่ายคลิปเบิ้งนะครับผม มื่อนี้ก็จะซื้อเอาแต่น้ำนะครับพาไปเบิ้งนำกันครับ ตืดฮอดแล้วครับผมพี่น้อง ไอ้ครับผมโอ้โห เงินกับสิเฮียนี่ฮอดแล้วครับ มาซื้อน้ำกันเรียกว่าจะซื้อไอ้เรียกว่าจะซื้อพวกขี้ดินพร้อมขี้ดินบ่น่าจะซื้อให้ดอกครับผมเดี๋ยวมันสิเอาไปบ่ได้เนาะ แต่น้ำสองลังก็สิคันยัดแล้วนะครับผม เราจะซื้อแต่น้ำนี่สิ ขี้ดินเราค่อยซื้อทีหลังครับ ปั๊บ ช่างแมป ไป ไปครับผมพี่น้องเบิ้งน้ำราคาน้ำเท่าไดจานลังเท่าไดนะ
สามร้อยยี่สิบสอง
สามร้อยยี่สิบสามเยนครับผมพี่น้อง เป็นเงินเท่าไหร่วะ
กับร้อยละยี่สิบ
ร้อยละยี่สิบห้า
สี่ไป
ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะลังหนึ่งอะพี่น้องเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละต่อลังครับผม
กว่า
ผมก็ซื้อเอาจากสองลังครับ นี่ซื้อแต่น้ำซื้อครับผม เดี๋ยวอันนั้นเขาจะไปซื้อมือ นะครับ นี่ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ที่เข้าไปจ่ายเงินสก้อนนะครับบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันว่า น้ำสองลังสิเบิดจากบาทนะครับผมมันสิเบิดเท่าไหร่แล้วคิดเป็นเงินไทยมันสิเป็นจากบาทนะครับผมพี่น้องไป พาไปเบิ่งนำกันครับผมเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนครับ นี่ครับผมพี่น้องที่เรียกว่าที่ซื้อแต่น้ำครับผมพอดีก็เลยคิดพอว่าจะมาซื้อยาแต้มสิวใหม่อีกพี่น้อง อันนี้แบบลบหอยแผลเป็นครับผมเนี่ย แล้วก็ซื้อขนมปัง
อืม
ยาแต้มสิวแล้วก็ข้าวปั้นครับผมพี่น้องถ้ามาเบิ่งนำกันว่าของทั้งเบิดเนี่ย แล้วก็น้ำขวดหนึงเนาะน้ำไปนั่งกินเล่นพี่น้องเนี่ย ของที่ผมซื้อทั้งนะครับผมมันสิเบิดเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผมพี่น้องเราได้คิดเป็นเงินไทยเรา ซื้อของซ้ำนี่มันจะหมดเท่าไหร่นะครับผมไปเบิ่งนำกันครับผมนะ ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ เบิดไป สองพันสามร้อยยี่สิบแปดเยนครับผมพี่น้อง จากบาทไว้
อืม
ที่เป็นเงินบ้านเราเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่นะ
สองพันสามร้อยยี่สิบแปดเยน
สองพัน สองพัน เจ็ด
พันละสองร้อย
หกร้อย หกร้อย
สองร้อยห้าสิบห้าร้อยประมาณหกร้อยห้าหกร้อย
หกร้อยหกร้อยก็
หกร้อยกว่าบาทเจ้าเท่าไหร่เจ้า
สามพันสี่พัน
สี่พันนี่นะ
พันหนึ่งอ่ะ
พี่น้องซื้อของเท่านี้ละ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวบอสบุญเท่าไหร่บอส
อะไรครับ
ซื้อของมาเท่าไหร่ไหมน่ะ
หมดพันเก้าร้อยกว่าเยนครับ
พันเก้าร้อยสองพันเยน ประมาณสามร้อยเนาะ
ครับ
สองร้อยแปดสิบสามร้อย
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้สี่ร้อย
ห้าร้อยกว่าไปแล้ว
นี่ละ
เออห้าร้อยแล้วเนาะ
นี่ละพันหนึ่งเขาให้แค่แค่นี้ละ
เออ เออ นี่พี่น้อง
เขาไม่อยาก
จานเท่าไหร่จานตัว
สองพันสองร้อยสอง
ฮะ
สองพันสองร้อยสองยังวะ
สองพันสองร้อยสองเป็นเท่าไหร่
เอากับพันละสองร้อยกว่า
เอาเอา เอาเอา ห้าร้อยห้าสิบ
เอาร้อยห้าสิบ
โอ้ที่ข้างล่างถ้วยซื้อจานกระดาษไปกินน่ะ
อืม
โอ้
รวยเนาะ
งุนบ่รวยแต่ซื้อจานกระดาษอยู่เด้อ
เอาซื้อเราจิ๋มเนาะรวยตัว
โอ้ยตัวที่ล่างใส่บอกจานกระดาษนะจาน
เอาคนคนเขาไอ้รวยเขาต้องซื้อซุ้มเด็กเท่อันนี้
เฮ้ยพี่น้องบรรยากาศเนาะซื้อของครับผมไอ้เนี้ยเดี๋ยว โอ้ว่ะนี่ครับผม อ่ะครับผมพี่น้องนี่แหละครับ นี่แหละไอ้ที่มาเมืองนอกอ่ะ
เอา
คิดเบิ้งเอารถ
สายห่อหนึ่งหายนี่นี่
ผู้ใดที่มา โอ้ยซื้อของนี่แหละมันลำบากครับพี่น้องเอ้ย
อะไร
นี่ครับผม ลำบากไปยามไปซื้อของที่เดียว บางม่องบางม่องไอ้ซาโจ้พาไปซื้อด้วยเนาะบางม่องเนาะ เดือนละเทีย ซื้อนายุนากิน คนมาตึกหลายบ่วะ
อืม
โยกอะไรนี่นะ เอาพี่วะ
บอหมายถึงเส้นมัดเมื่อกี้นะไหม
เป็นยัง มันเป็นยัง มันบ่ถือกันนี่บ่
อืมเมื่อกี้มันขึ้นทางพี่เฉียง
ว่ามัน มันจะเป็นยัง
แค่สะกิดหน่อยเดียวมันก็รุดมันก็เด้งเลย
นี่แหละครับผม โอ้ย นั่งกินข้าวปั้นแซ่บๆผมรู้ไม่ได้กินข้าวปั้นนี่ สามปีแล้วไม่ได้กินข้าวปั้นนี่เลย โอ้เรียนภาษากินเจียวข้าวปั้นมาจนเบียร์ครับแม่เว้ย
กินก็ก็ปั้นน่ะ
โอ้ เวียเด้อ
เดี๋ยวเขาปั้นแต่กินกับ เอาแต่เราเห็นห้องแบบหนามเราเห็นเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเวลาเด้ ขั้นโดนเรายางมาบอก
ร้อยครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้องแต่ละ แต่ละมือแต่ละเวียนยามไปซื้อของก็เลย เต็มรถอัดยัดครับผม เบิ่งรถโอนแต่ละคันนะ <laughs> ในบ้านป้าบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผม มาทุกมายากคักแน่เนาะโอ้ยเสียเงินมาแพงแล้วก็ยังหันอยู่ คุณครับผมเบิ้งเต็มอยู่พี่น้องข้างหลังก็เลยก็ละคันนะคุณ ดีแต่ว่ามันมันบ่ไกลซื้อพี่น้องมองมองผมอยู่กับไอ้ กับมองซื้อสิ่งซื้อของว่าจะเป็นแนวกินว่าจะเป็นพวกเครื่องใส่พวกนี้ครับผม ปั้นขึ้นมาคราวเดียวนะครับผม
อ๋อ เข้ากล้องกันนะ เข้ากล้องกันนะ
อันนี้ก็ที่อยู่ฟังข้างหลังบ้านเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
ฟังข้างหน้าบ้านก็มีไปอีกสามสี่ห้างหุ่นฟังพุ่นแห่งหลายก็ฟังนี่เนาะ
แม่นครับ ต้องให้ครูตอบด้วย เว้าไปผู้เดียวบ่ได้
อืม
<chuckles>
หลายอยู่ มันมันสบายที่ละพี่น้องถ้ามองอยู่มองกินมองซื้ออยู่ซื้อกินมันบ่ไกลเนาะบางมองอยู่เทิงภูเทิงเขาเด้อโอ้
โอ๊ย เขาเจ้าสั่วสิลงมาได้เนาะ
เจ้าสิลงมาได้บางทีก็เจ้าซื้อของไว้เป็นเดือนพุ่นพี่น้องเอ้ย
อา แล้วจั่งประหยัด
โอ้ได้เงินหลายค่อยก็บ่เอาดอกยุงซั่นน่ะ
แต่ว่ามันเกิดความ อั่น แค้นเดะ มันแก้แค้นด้วยการซื้อหลายกว่าเก่าเดะแล้วลงมาบัดนี้
อืม
<chuckles>
ลงมาแต่เฮียสิบ่ซื้อบักสารสี่ใบเห็นบ่ลูกพี่
ต้องจัดหนัก
โอ้ตายบ่ได้ดอกขาดน้ำมนต์
เขาเจ้าว่าค่า อั่น ค่าจ้างรถลงมาก็ห้าพันว่าซั้น
พุ่นเนาะ
ห้าพันเยนนะครับ
โอ้ บ่ได้ดอกเนาะ
คันเร่งมาสามปีแล้ว เหยียบแต่บันไดจักรยาน
<laughs>
เหยียบยอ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 บพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผมพี่น้องจังซี่แหละครับผมพี่น้องบรรยากาศเนาะไปซื้อสิ่งซื้อของนะครับผมพี่น้องก็ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆมุมนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นแน่ยาวแน่หลายๆคลิปปะปนกันไปนะครับพี่น้องก็หลายๆเรื่องราวในการอยู่ในต่างแดนนะครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาอย่างใดก็ลองศึกษาข้อมูลเบิ่งดีๆนะครับผมนี่ เอาจังไดแล้วก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องเยอะแล้วก็ฝากน้ำพริกกากหมูม่อนซังน้ำแน่เด้อครับผมผู้ใดสนใจผู้ใดอยากเอาไปซิมลองเบิ่งพี่น้อง เป็นเป็นแบบน้ำพริกก็มีเป็นแบบแคบหมูก็มีนะครับผมพี่น้องตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมผู้ใดสนใจสั่งได้นะครับผมผลิตอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งผลิตเทียหนึ่งนะครับผมพี่น้องส่งทุกวันเสาร์นะครับผมผลิตวันเสาร์เลยนะครับพี่น้องเฮ็ดส่งวันเสาร์มื้อเดียวเลยนะครับผม ฝากทุกคนอุดหนุนน้ำแน่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมน้ำแน่ด้วยครับผมผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปในเพจ ม่อนซังชาแนลก็ได้นะครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ